สวัสดีครับ มาดูกันหน่อยนะครับว่าความเป็นตัวคุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะฮะขอนำเสนอเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง ห้า สี่ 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 หก นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง ห้า สี่ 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 หก มา มาดูกัน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะฮะหรือความเป็นตัวคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามาขอเช็คความเป็นตัวคุณก่อนนะฮะ แปดไม้เท้านะฮะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดเป็นคนมีความสดใสนะฮะ เป็นคน ที่จะได้รับโอกาสที่ดีอยู่เสมอนะครับคุณเป็นคนน่ารักนะฮะเป็นคนมีจินตนาการดีชอบคิดมีความคิดสร้างสรรค์นะครับอาจจะทำงานเกี่ยวกับศิลปะก็ได้คุณเป็นคนมีความอดทนสูงนะครับเป็นคนปล่อยวางเก่งเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นไปของโลกใบนี้นะฮะอ่ะมาดูกัน ความเป็นคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาฮะ โอ้โหสิบเหรียญ รวยนะครับการเงิน คุณได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินนะครับหรือตัวคุณเอง สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวจนเป็นคนที่มีอันจะกินได้เลยหรือบอกได้ว่า เป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของการเงินได้ The Star ออกนะฮะ อนาคตดีครับคุณจะมีความสุขความสมหวังและเร็วๆนี้มันจะมีเรื่องของเงินก้อนเข้ามาให้คุณด้วยนะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ